มาละโอเค อยู่ที่ไหนคะเนี่ย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราอยู่ที่โรงแรมยูนะคะ
ราคานี่ใครคะคนนี้
ตอนนี้
เป็นใครคะ น้องมิลาเหรอคะ
ดูแค่อยากรู้ดูตามหมวก
โอ้โห เดี๋ยวเราจะไปเล่นอะไรกันบ้างคะวันนี้
ว่ายน้ำ
เล่นอะไรบ้างคะก้อนเมฆเล่นอะไรบ้างคะ
เล่นทรายไหม
เล่นทรายโอเค เดี๋ยวเราไปถึงแล้วเล่นไปในไปเล่นในว่ายน้ำในห้องนะให้ห้องก่อนนะ
ว่ายน้ำก่อน ผู้ที่ ไปกันเลยเฮีย
ไปเลยเอาเดินไปด้านนู้น เร็วนี่
เพื่อนๆค่ะตอนนี้เราถึงห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปรีวิวค่ะ ตามมาเลยค่ะ
คือห้องอะไรคะ
อาบน้ำค่ะ
อืม เป็น shower เหรอคะ ล้างมือล้างหน้า
ที่ล้างมือ เลยค่ะ
อือฮึ
รู้เลยนะคะว่ามันมีสี
Toilet
Pirate
and you have your
The bin
bathtub
but
here.
and this is the
Okay.
room.
You have your own pool outside.
And then, then so now we're gonna go to another bedroom.
Another bedroom. Mhm. Oh.
Now we go.
<laughs> Whose bedroom here? Who gonna sleep here?
Grandma and พี่แมว
Huh?
พี่แมว
And
อุ้ยคุณยาย This is the chair and the table.
chair and table.
This is the
Here, your own pool.
This is my own pool. Let's go outside.
Oh, you have a dinner table around here too.
มีราชพายแล้วก็หนูแล้วก็ นั่งได้สี่คนเลย ไป Let's go here.
ไหนส่งให้หน่อย
Let's go to our table.
Okay, you wanna serve me? Okay.
This is your pizza.
ตกตอนเย็นเราก็ไป เล่นทะเลเลย โอ้โห เล่นอะไรคะวันแรกเนี่ย
ซ้าย
ทรายเหรอ ชอบไหมน้ำทะเลเนี่ย
ชอบ
รู้ไหมว่าตอนเด็กๆเนี่ย พอเจอทรายมิลาวิ่งหนีเลย แต่ตอนนี้โตแล้วห้าขวบเจอทรายเป็นไง เจอทรายแล้วเป็นไง
อ
พุ่งเข้าไปืเล่นเลยใช่ไหม
มค่ะ
อือหือ
แต่ฉันน่ารักเธอไม่เคย
โอ้นี่นี่ใครใคร
กันนี่
โอ้เล่นกับก้อนเมฆสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
แล้วเล่นลงไปว่ายน้ำทะเลแล้วน้ำทะเลเป็นไงบ้าง
สนุก
เหรอ แล้วรสชาติเป็นไงน้ำทะเล
เค็มสายตา
<laughs> เค็มสายตาคืออะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะพี่พี่ วันนี้เรามาที่ยาย่ามาลีนะคะ
มาทำอะไรคะวันนี้คะ มาทำ
ขึ้นเรือ
ขึ้นเรือไปทำอะไรคะ ไปทำอะไรคะ
ไปดูปลานีโม่
ไปดูปลานีโม่ใช่ไหมคะโอเคเดี๋ยวตามมิลาไปกันนะคะ
ไปเลยค่ะบีบีก็สน็อกเกิลิ่ง
Snorkeling นี่มิลากำลังจะเดินไปไหนคะเนี่ย
ไปทะเลค่ะ
หรอไปยังไงคะ
ไปด้วยเรือค่ะ
หรอมีคนไปกี่คนเนี่ย
แปดคนค่ะ
แปดคนเลยเหรอเรือใหญ่ไหม เรือใหญ่ไหม เรือใหญ่ไหมไม่ค่อยใหญ่มากใช่ไหม
<laughs> ไม่ค่อยใหญ่มาก
ชอบเรือไหม เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปดูว่าเรือมันเป็นแบบไหนนะคะแล้วมิลาโอ้ทำไมสีชูชีพมิลาไม่เหมือนสีคนอื่นเลยคะ
ค่ะ พวกพกมาเองค่ะ
พกชูชีพมาเองเลยเหรอคะ fitting เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เนี่ยคะเดี๋ยวจะเห็นเรือเราแล้วนะคะ นี่ เราไปกันครอบครัวเดียวเลยเนี่ยมิลาตัวจะจึ๋งหนึ่งเองอ่ะ นี่ไงเรามานั่งบนเรือแล้วนั่งบนเรือสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
มันดึงดังดึงดังชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบเหรอไม่ร้องไห้เลยนะ ชอบใช่ไหมคะแล้วมันไปนานไหมกว่าจะถึงที่ดำน้ำเนี่ย
ถึง
ใช้เวลานานไหม ไม่
นาน
นานเหรอแป๊บเดียวเองเนี่ยแวบเดียวมาถึงตรงนี้แล้วดูสิ เห็นไหมโอ้ยน้ำใสมากเลยแล้วมิลาลงไปว่ายเห็นอะไรบ้างคะ เห็นอะไรบ้าง
ปลาเสือ
ปลาเสือเหรอแล้วมีปลาอะไรอีกโอ้ยเต็มมากเลยดูสิ
ร่อนปลานีโม
มีปลานีโม่ด้วยเหรอลงไปว่ายกับหม่าม้ามาเหรอ
ค่ะ
โอ้โหแล้วจับปลาอย่างนี้ปับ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 ชอบไหม
ชอบ
เออคราวหน้าลงไปดูลึกกว่านี้ไปเจอปะการังนี่ไงปลานีโม่สีแดงขาว จับได้จับมันไหมเนี่ย ได้เหรอชอบไหม
ชอบค่ะ
เนี่ยค่ะหลังจากว่ายเสร็จแล้วเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
แล้วกลับไปทำอะไรต่อเนี่ย ว่ายน้ำต่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่กลับมาแล้วทำอะไรคะตอนเย็นเนี่ย อันนี้จับปูใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วทำอะไรอีกคะ ตอน
ไปกินข้าวค่ะ
โอ้โหกินข้าวแบบนี้เหรอคะ
ค่ะ
แล้วจัดโต๊ะอยู่บนบีชอย่างนี้เลยเหรอคะ
ค่ะ
มีอะไรกินมั่ง
มี
ข้าวผัด
มีอันนี้เป็นบาร์บีคิวค่ะแล้วก็มีข้าวผัด
โอ้โห อือหือมีกุ้งเผา
ค่ะ
อร่อยไหมชอบไหมทริปนี้
ชอบค่ะ
เล่นกับใครเนี่ย
กอนมีกับป๊าป๊า
ก็ โอ้โหมีความสุขมากเลย
ค่ะ
ฉันนั้นรักเธอไม่เคยเว้น